นะพี่น้อง มื้อนี้ มาดูครับสาวหนองไผ่เพชรเอ็ดอย่างพร ที่ทำอย่างพรมื้อนี้
ไปทำกะเพราเนื้อให้กิน
จะกะเพรากะเพราเนื้อเนาะพอดีเราแวะซื้อเนื้อที่ตลาดชุมแพนะครับ
ล้างเนื้อก่อน
ไม่ใช่ตลาดชุมแพแมคโครชุมแพที่ผมจะแวะแต่ว่าครั้งนี้เนื้อไม่สวยครับ มีครั้งก่อนที่พวกผมมาเนื้อสวยมากครับแล้วก็ราคาถูกตอนนี้ราคาแพงแล้วก็เนื้อไม่สวยนะครับ
ร้อยหกสิบบาทเอง
พอมาดูเนาะสาวหนองไผ่ก็จะทำเนื้อนะครับครัวผมก็จะรกๆนิดนึงนะครับ วันแก๊สยังไม่มีเนาะใช้ตัวนี้ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วแก๊ส
มาแล้วป่ะพ่อ
มาแล้ว
อืมนะครับเราก็จะนึ่งข้าวกันพี่น้อง นะครับ
หนึ่งข้าวเจ้า
อืมไปะเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเนาะ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ้วนขึ้นทุกวันเดี๋ยวค่อยลดน้ำหนักกันนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมผักของหนูนั่นเลย
อ่าพี่น้อง ตอนนี้มาเบิ่งอาหารเช้าเฮาเด้อเนี่ย แต่แซ่บกว่าเนาะมันอย่างพอคือหยังเนี่ย
อ่ากะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อเนาะนะครับ
เดี๋ยวผักไม่ใส่
เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีไข่ก่อนเนาะแล้วก็มีผักนะครับ
ไม่มีไข่เลยวันนี้
นะครับก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับอาหารทางมื้อนี้นะนะครับเสียงอาจจะ อึกกระทึกนิดหน่อยนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับ กำลังอุ่นค่ะอุ่นเนาะอุ่นหมูก่อน
ลาบหมู ลาบหมูค่ะ
อุ่นลาบหมูนะนะนะ
แค่เตาฟืนน้อยๆนี่แหละ
กำลังเดือดปุ๊บ เตาฟืนเนาะ
ชอบมากเลยครัวเตาฟืน
เพราะว่าแก๊สเขาเพิ่งมาส่งนะพอดีเขาไปทำครัวนะครับ
แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องไปยืมวัดยืมอะไรครับ
แต่ว่าเราอย่าใช้ถ่านมันเลย
ตอนนี้สาวน้องไผ่ที่ก็กำลังนั่นอยู่เนาะ
สาวน้องไฝ่ครัวเตาฟืนฟืนไง
ครัวเตาฟืนเนาะ
ก็เลยถนัดแบบนี้อืม
เบิ่งผู้สาว ผู้สาวไทยบ้านครัวเตาฟืนพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเนาะตัวนี้ก็คือเป็นอุ่นนะอุ่นกับข้าวไม่ได้ไปทำมาใหม่นะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ <laughs> มาบ้านก็จะมีคลิปประมาณนี้ฮะ ไม่มีอะไรมากครับ นะครับเอาประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มีกับข้าวอย่างนะพรมื้อนี้
ก็มีนี่ ปลาทอดปิ้งแหนม
ปลาทอดปิ้งแหนม
กับข้าวเมื่อเช้านี่ไงป้า มีขนมจีนมีผักแล้วก็มีส้มตำ
ส้มตำ
อืมเราจะกินส้มตำ
อ่ะนะครับมากินแซ่บๆนำกันนะพี่น้องสาวหนองไผ่เป็นกำลังสิแกะขนมจีน
ขนมจีน
หกสิแซ่บเป็นแล้วนะ
อยากกินอ่ะเพิ่งจะกินข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับ อืมเพิ่งจะกินข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมงทำ
ไอเอฟไอเอฟ
ไอ เอฟ นะครับ ดูอาหารเนาะมีแต่แนวแซ่บๆในกระพักเพื่อน อันนี้ก็มีแหนมแหนมหมูหรือแหนมอย่างพอ
เนื้อหมูค่ะลองชิมดูเด้อเราทำเองนี่แหละสูตรเรานี่แหละ
อืม ไปมาแซ่บๆนะกันนะครับเบื้องสาวหนองไผ่เพิ่นกำลังจีกไอ้ตอนว่า เส้นขนมจีนพี่น้องซัมนี้เด้อสวัสดีครับผม
มาค่ะมาค่ะกินด้วย
อ่าสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้ออื่นก็ปีใหม่ มื้อนี้เฮาสิไปไสเนาะเพิ่งออกจากบ้านนะพี่น้องเนาะเปิดเพลงกันเสียงดังกำลังคักอยู่ เฮาสิไปธาตุพนมพี่น้องเบิ่งถนนเส้นทางบ้านแสงสว่างตาข้างข้าวนี่น้องด้านขวา อันนี้ก็เบิ่งสาวหนองไผ่เพิ่นเนาะ
ค่ะดีค่ะ
เบิ่งหน้าตาไปก็เบิ่ง นะครับ คนผู้ให้ <laughs> หน้าตาคือเก่า
ผู้ให้ที่ใจดีเด้อพี่น้องเอาแบบใดคะ
เบิ่งครับ ถนนครับผม
อืม
ถนนเป็นยังไงพี่น้องโอ้โหกำลังก่อสร้างกันพอดี นะครับ
กำลังเฮ็ดขยายทางทาง
นะครับ เดี๋ยวเราไปธาตุพนมกันนะพี่น้องเนาะเบิ่งถนนในถนนแถวบ้านใน เอ่อสิไปบ้านโพสนุกเนาะข้างหน้าในวัดโพสนุกนะครับด้านขวามือนี่เป็นบ้านแสงสว่าง นะครับถนนไปก็น่าสิกำลังขยายทางครับพี่น้อง มันก็เลยแบบ
ขยายเป็นทางสี่เลนเนาะก็เลยก็เลยจะสัญจรต้องระวังนิดนึง
นั่นอยู่ นะครับ นะ นะครับสัญจรให้ระวังเนาะ นะกลับไปเรื่อยๆนะ
คาดว่าจะขยายไปจนถึงแล้วเนาะ
นะครับเพิ่งออกจากบ้านมานี่โอ้มีรถแซงผมด้วยเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ โอ้มีรถแซงด้วยสามิสามิตโอเคแค่นี้ครับ ไปไหนพอน
เตรียมแรง
ไป
ตลาดท่าพนมกัน
เดี๋ยวเราไปดูตลาดท่าพนมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะรถก็เยอะครับ ไปเท่านี้นะครับ มันข้าวหลามก็มีนะว่านะมีปลาก็มีเฮ้ย ปลาปิ้งกงปิ้งไก่มีหมดเลยลูกชิ้นก็มีพี่น้องโอ้ โหครับมีแต่แนวคักๆแซ่บๆอยู่ตลาดนะครับ นะ นี่กับข้าวถุง มีสแกนด้วยป่ะ สมัครไม่ค่ามีสแกนนะเฮ้ย อ๋อมีสแกนคนต่อคิวครับเฮ้ย มีปลานำ นะครับเดี๋ยวต้องอยู่ข้างในเนาะ มีทุกอย่างเลยครับ ไข่นกกระทงกระทาข้าวปนงปลานิล
ร้านปิ้งย่างร้านนั้นราชบุรี
นะครับ ป่ะอันนี้ก็เป็นพวก หมูสามชงสามชั้นมีหมดเลยเนาะนะครับเป็ดเปิดมีหมดเลยเป็ดเป็นมะพร้าวคืออะไรวะ วันนี้เหมือนไม่ค่อยเยอะเนาะ สงสัยแม่ค้าเข้าไปกินเลี้ยงปีใหม่กันเนาะนะครับประมาณนี้นะครับตลาด อาหารผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะของธาตุพนมเนาะ ดูครับ
บอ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 บ่เอาเงินเอาไปกินมือไม่จะเอาเงินมือเดี๋ยวบอกเอาเงิน
คนไม่ค่าใจดีนะพร เมื่อหน้าค่อยเอาเงินเพิ่นวะ ไปตามสาวน้องไผ่ไปนะพี่น้อง อันนี้ก็ผลไม้ก็มีขายนะครับ นะ ไปเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะแต่หมดละนะครับ ครับไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะวันนี้เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะครับ ไปโอเคนะครับสำหรับตลาดวันนี้เหมือนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะสงสัยแม่ค้า พ่อค้าเขาไปติดกินปีใหม่กันนะนะครับก็อยู่อยู่แถวๆเนี่ยฮะแถวๆไอ้ตรง วัดพระธาตุพนมเนาะวันนี้วัดพระธาตุพนมก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ สวดมนต์ข้ามปีเนาะเห็นคนกำลังใส่ชุดขาวกันนะครับ มันก็จะมีร้านทั่วๆจริงๆนะผมว่าปกติน่าจะเยอะกว่านี้ล่องกลางล่องข้างซ้ายขวามีหมดเนาะ นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูสาวน้องไผ่ซื้อฮะ ซื้อลาบเป็ดอีกทีนึง อ่ะเรียบร้อยแล้วพ่อนะแค่นี้นะครับ
ทำได้
นะแค่นี้ครับสวัสดีครับอ่ะมาดูนะครับ ไส้กงไส้กรอกท่าพนมนะครับน้ำกำลังเยิ้มเลยครับ นะครับ อันนี้ก็สาวน้องไผ่ก็นะครับอยากกินเปรี้ยวๆแล้วครับ ดูสิครับน้ำกำลังย้อยน่าดูแล้วครับแม่ค้าก็ปิ้งแทบไม่ทันเนาะ ช่วงนี้ดีที่ว่าอากาศเย็นๆเนาะนะครับ
มีมีมีเป็นชายไหมล่ะนี่มีแฟนชายไหม
ก็ว่าวไปพร
ขายสูตรไหม
โหดเนาะ โหดว่าถามสิสิมาแข่งหนูบ่พร
เผื่อพี่
หนูสิขายร้านเดียวเท่านั้น ปะเอาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไส้กรอก
ราคาส่ง
ประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับขนมนะครับตรงตลาดเนี่ยเนาะ ชิ้นละสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะครับ มีเนาะที่อุทัยธานีก็จะมีนะที่ประมาณชิ้นละสิบบาทมีอุ่นให้ด้วยพร ที่อุทัยขนมนะยิ่งบริการสุดๆอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่ะ พอมีเค้กด้วยนะเนี่ยเหมือนเค้กเลยเนาะ โอ้เออนี่ในวันเกิดในวันนี้นะ โอเคเอาเท่านี้นะครับวันนี้น้องฟองก็จะกินขนมนมเนยเอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สำหรับการมาถึงวันแรกนะครับเราก็ตื่นนอนแล้วก็นะครับทำกับข้าวกินเองเนาะก็ทำโดยเมนูสาวน้องไผ่เนาะนะครับเมนูบ้านๆครับกะเพรานะครับเนื้อที่อร่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็พากันเดินทางไปอำเภอธาตุพนมนะครับก็ไปเที่ยวธรรมดาเนาะแล้วก็ พอตอนเย็นนะครับเราก็แวะตลาดแลงธาตุพนมนะครับไปดูร้านขายกับคงกับข้าวกันนะครับชีวิตก็สุขสันต์ครับผ่านไปหนึ่งวันอย่างรวดเร็วนะครับก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าเนาะก็พาสาวน้องไผ่ไปเลาะไปเรื่อยๆครับ